หลังจากมัดแล้วคน,นแล้วะบรรดาสอยกวอะได้เขมามาไม่อเร็วน้ง่ายน,นะการไทยการฆ่ากานฆ่าอีกนกดำสบ,บายดีพี่น้องมื่อนี้มาพบกระสองบาเตเก้าเนาะ เมื่อนี้สิพาพี่น้องมาบึงเนาะมาบึงมาส้มเกี่ยวกับแบบทีวิัศชนดเนาะบาเต้สิมาคนเขา่ามาเนี้คนเข่าแบบหาบนะไรอยงเนาะหาบเอาเออแล้วก็สิห้ยส้มภาพบรรยากาศนเนาะยามเกี่ยวเข่า๋ยวสิพาพี่น้องไปเลยตัวน,นี้เขาเกี่ยวเข่าเนาะจ้างเกี่ยวเข่าพี่น้องปาเต้ก็ได้จ้าง จางเกี่ยวขาเบิดแล้วเบิดสองมือพี่น้องอขเทียมผไปเทางเดียวกันก็เพิงปนยหนักบ่ะ เสียบมาเสียบมาเอามาเก็บไม้มาปีนี่เราพี่น้อยเสีับข่าวในหอบลห,บาหอบลายปีเสีับข่าวในหอบหลายปีได้พี่นหรือยังได้เด็กดดที่แสงส่องให้ กำลังเหดเพลงมันะคนมันนาขนายังไม่ยอมแพ้ดิยังไม่ยอมแพ้งังยๆธรรมดาหยดป๊อปแล้วมาถ่ายตัวนั้นเป็นยบ๊วุก ้าแล้วไปเลยนะนะพี่แบสเคยมาเจียบเบสกันเนี่ย <c oughs> ท่านั่นจะเป็นหน้าพี่น้องเบ <c oughs> หน้าพี่น้อง ซีหามาหามาหอดเกาะหอดกระลองครบเะแน่งมัดแน่งจับมันเป็นเกอยู่ Ui, bao <laughs> bao Dạ, thì khá cái tôm bẹp Hạt bẹp Linh cao Té, té cho anh tôi là chàng người Van này bác nặng nặng nhau nặng hụt hụt hộp hụt đây yếu hụt นาคกซ้ํานี้เขียวซ้ํานี้ตัวน,นี้ประธานสุปนะพี่น้องนเนาะแถวนี้ยต้นนั้นเป็นจา้างเกี่ยวมนเมื่อวานนี่ตัวนี้เป็นประธานสุปประธานสุก ตรงหน้าของพี่น้องตัวนี้เขาแล้วแล้วเขาจ่างเกีียวแต่ว่าตัวยังเขียวอยู่ก็มีตัวนี้เขาหมัดเขาก็บอกงามไปได้เปเนเกี่ยวกเกี่ยวเป็นหมัดเป็นหมัดด้วยนะเป็นหมัดในน,ดดน้อยเป็นกำนะหละังจากนั้นก็กระมัด เก็บมามัดแบบนี้บรรยากาศกันลมกันเย็นๆนะพี่นังลมลมเย็นๆออกหัวลมออกเดือนสิบเอ็ดเลยนะ นน้องเาะหาแบบนี้เลยเด้เพี่น้องคขันยามเกียร์ขัดเลยไปต้องไปหาแบบนี้เพราะว่าฝนก็นตกตลอดพี่น้องฝนตกเนาะหาก้ะให้หน้านี่ยังเปียกอยู่นะพี่น้องเพราะว่าฝนตกฮะก็เศร้า เขากแบบางามมาได้พีนะ่น่ะเบาๆเนาะอันนี้ก้องเขาเนาะก้องเขาเป็น ไก่เพิ่มอีจ้ะตัวนี้มันสิลุดนะ Tất ngàn, tầm ngân ra <laughs> Tầm ngân bộ làm <laughs> ngân, tầm ngân cắn Nó bên đầy quá <laughs> Mai con săn phột Mấy con bơi nha ตัวหนาผัสใจสามมัดประตูสัน้นผัสใจหกเต็มที่แล้วเอาวม,ม,มินตี้มินตียิ่งหัวขาเลยฮะเท่ไรจักปีจริงได้มาหักเดือดรหกมัดพีะยองจักจักปีเนาะอ๋อหลายล่อะอย่า <c oughs> ลืมอยลืมนะ ดุนพ่อๆกับเจ้าและไอเราไปเลยเราจมาขนเข้าในไอครับกวาดอีกแล้วน้องไปเลยสิมามัดนะพี่น้องนะสิมามัดอ่า มัดเข่าอันนี้มัดก็ได้เก็บมัดไปบนน้อในะหนองนเพราะว่าพืชมันโมแหงก็เลยบริปาในพืชพืชมันยังเป็นจิตตมอยู่ ต้องดีเก็บมันไป็นี่ยบาเตะคก็บ้าได้มัดข่าวแต่ดนไงนะมัดกับเป็น <laughs> มัดมัดเข้าวเป็นเลยนะ <laughs> ได้เก็บเถละมดเถะกรรมเอละกรมะกรมมามากักไปะกันมาอย่นะนั้น แล้รกับนแลวภาษาไทยววเสดอขามาไม่ไดอยู่ได้หน้าจัรไทกันค่าววัน่าอีกลกดำ di dunia sampai kayak anak ya, nah ini sauna เราไม่ทนมือขาดมีอมืค่า พี่น้องขนเขาไม่เมื่อยกะนักคอเสียจัง่อยน้พี่น้องนะฮะพอมีแหงกินกับอไอ้เนาะกินกับอไอ้เนองเฮาบรรยากาศยามแรงพี่น้องเอ้ลมผัดเดย,นเดยน็นๆเนาะอากาศเปลี่ยนเขาค้นเขาอีกพ,พี่น้อง คนขึ้นรถไทยเนาะอันนี้เป็นกองเขานะ่าเนาะกองเข่าบาเต้คนมาเนาะก็ถือว่าแล้วนะพี่น้องนะวันนี้เนาะคนเขา่ากะทิวนะแล้วแล้วเนาะกองไว้แบบนี้มีแต่รอถ่าปั่นนะวันนี้เนาะมีแต่รอถ่าปั่นอย่างเดียวยังเข่าตัวนี้กันยังมันยังบุนสุกนะพี่น้งนะองเนาะยังแถวลุ่มเนะี่ยกันยังประมาณสิบกวนะ่าไห้เนาะยังบุนสุกแบบสุกกะสิเดีเกียวไม่เนาะ เออเขาจบกีเปงท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเต้แสงประจันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรเตีเห็ดคลิปให,หมนะ่ๆเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้องได้